กดแล้วนะ อุ้ยไม่จิ้ม
เอ้ย มือกูเหลือมือเดียวแล้วอะ
แต่วางข้างหลังก่อนนี่ไง
ทำยังไงอ่ะ
มึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับเราก็เล่นเกมกันอยู่ตรงอโศกสนุกมากครับ
ทำทำไมไม่รู้ค่ะ
มันดีเลยทำไมไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่าได้ออกทีวีด้วย
จริงๆแล้วคือตอนนี้ที่ไม่พูดนะคะเพราะว่าใช้สมาธิในการเล่นมากค่ะ
ได้
ตั้งใจเพราะว่าถ้าเราทำได้เนี่ยเคลียร์เนี่ยจะให้ไปใช้นะคะ7 ปี
อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงกล้องอยู่ตรงนี้ ใช้โชนิกเพื่อกำจัดปีศาจ
ตอนนี้นะคะปีศาจไม่จบไม่สิ้นค่ะแต่หิวข้าวแล้วอะเลิกเถอะ
ไม่จบ หิวข้าวแล้วไปดีกว่าป่ะ เปลี่ยน
บายบาย
บ๊ายบา ย
กลัว